มาดูกันนะคะว่าปลูกมะเขือไงให้โตไวๆ มาดูกันค่ะ นี่ค่ะมะเขือ พอมันออกใบจริงมา 4-5 ใบเราก็ย้ายไปปลูกได้แล้วนะคะ นี่ก็เอาไปปลูกในกระถางหรือในแปลงก็ได้ อันนี้มะเขือ ไม่ได้หุ้ม ไม่ได้ใส่ถุงนะคะ อันนี้หุ้มด้วยถุง ดูอันไหนจะโตไวกว่ากัน ค่ะ ไม่ใส่ถุงสูงประมาณ 2 นิ้วนะคะ ประมาณ มะเขือต้นที่ใส่ถุงความสูงก็ประมาณเนี่ยค่ะเท่ากัน 2 นิ้วนะค่ะ ค่ะต้นมะเขือ ต้นนี้ใส่ถุงไว้ครอบถุงไว้ต้นนี้ไม่ได้ครอบถุงนะเปรียบเทียบอันไหนจะโตไวกว่ากัน ต้นมะเขือนะคะ วันนั้นที่เราปลูกสูงประมาณ 2 นิ้วเนาะ วันนี้ก็ประมาณ 5 นิ้ว 5 นิ้วนะที่เราปลูกมาประมาณ 15 วันนะคะ5 นิ้ว 5 นิ้วกว่า 5 นิ้ว เดี๋ยวเราไปดูในกระถางที่เราหุ้มถุงไว้ ว่ามันจะโตเร็วกว่าตรงนี้กี่เท่า นี่ 5 นิ้วนะ เดิม 2 ขึ้นมาเป็น 5ต้นมะเขือต้นนี้เรา ใส่ถุงไว้นะคะ หุ้มถุงไว้ลองเปิดดูสิ เป็นไง เดี๋ยวเราจะเอา นี่ก็ปลูกมาร่วมครึ่งเดือนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาถูกแดดนะคะ โห ต้นสูงมากเลยค่ะ สูงกว่า ต้นนี้นะคะเยอะเลย เราจะเอาออกแล้วนะคะ โอ้เทียบกันนะคะอันนี้2 นิ้วเป็น 5 นิ้ว อันนี้ 2 นิ้ว สูงขึ้นมาฟุตกว่าเลยนะคะเนี่ย กี่เท่าหลายเท่า เทียบกันนะคะ ฟุตกว่า มะเขือปลูกพร้อมๆกันนี้ล่ะค่ะ แต่อันนี้เราจะหุ้มถุงไว้แรกๆเราหุ้มก่อนแล้วตอนนี้เราก็ให้เขามา เจอแสงแดดกันนะคะ เนี่ยค่ะวิธีที่จะเร่งต้นมะเขือให้โตไวนะคะระยะแรกก็ หุ้มถุงไว้ก่อนนะคะ หุ้มถุงใสๆนะคะ แล้วก็เราก็เอาน้ำใส่นี่10 กว่าวันนี้ไม่ได้ใส่น้ำเพิ่มเลยนะคะ ก็อยู่ในนั้น แล้วก็โตไวหลังจากนั้นประมาณ10 กว่าวันนี้ประมาณ15 วันนะคะ แล้วก็เอาออกมาถูกแสงแดดนะคะให้มันแข็งแรง ค่ะ วิธีทำ ต้นมะเขือให้โตไว เชิญติดตามช่องนี้นะคะ สวัสดีค่ะ